สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาที่ 5 เลยละกันนะแถมให้ตอนแรกว่าจะเอาแค่4แถมแล้วกันลัคนาพิจิกนะครับผม17พฤศจิกายนจนถึงประมาณ16ธันวากับ ลูกแก้วแห่งความตายลูกแก้วลูกที่11นะครับผมอันนี้ก็เป็น Anubis นะครับผม Anubis เขาก็บอกว่าเป็นเทพหลังความตายเนาะ อียิปต์ก็จะส่วนใหญ่ก็เน้นเรื่องของหลังความตายตายแล้วไปไหนมีเทพีมาอัตมีเทพีที่แบบว่าชั่งตวงวัดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยคุณทำความดีแค่ไหนหัวใจคุณใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยเท่าหนักกว่าคนนกไหมถ้าหนักกว่าเบากว่าอ่ะลงนรกนู่นนี่นั่นตามวิธีการ ชั่งตวงวัดความดีของเขานะครับอียิปต์เขาก็จะประมาณเน้นพวกประมาณเนี้ยนะครับอารยธรรม ในโลกแห่งความตาย Anubis ก็จะเป็นเทพที่แบบคอยปกป้องดวงวิญญาณของคนที่ หลังความตายพาไปสู่แม่น้ำ ไทกริสยูเฟรติส ใช่ป่าวะ <laughs> นะครับอ่ะไปดูกันแม่น้ำของนายนะครับสี่เฟสของเรานะครับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับผมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม Anubis เราจะรอดไหมนะครับผมเราก็ดูมันมีดาวที่ย้ายมันคือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธง่ายๆเดือนนี้ไม่ยากเย็นนะครับคนลัคนาราศีพิจิกอยู่ตรงนี้เดี๋ยว นะครับจาก intro ของเราเนาะเราก็บอกว่าเราขอเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะสีม่วงหลอยนี่มันแบบม่วงสลอยหลอยเกินไปเอาเป็นสีเขียวดีกว่า นะครับผมเราบอกว่าคนลัคนาราศี พิจิกเองเนี่ยดาวส่วนใหญ่เนี่ยกำลังย้ายเข้าทับลัคนาเขานะครับย้ายเข้าทับลัคนาเขาแล้วก็ดาวดวงแรกเลยก็คือดาวอาทิตย์ที่ย้าย17พฤศจิกายนจนถึงประมาณ16ธันวาย้ายทับลัคนาพอดีเลยนะครับก็ถือว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าทับตนุเราก็มีเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบที่ดีขึ้นเพราะเดือนที่แล้วเขาเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจแล้วเขาอยู่ในเรือนวินาศมา1เดือนงานการความวุ่นวายต่างๆนานาการตกงานการสูญเสียงานความเอาเปรียบเนาะชื่อเสียงต่างๆนานาของลัคนาราศีพิจิกแย่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลยแล้วจากนี้ไปมันก็จะวิ่งตนุกดุมภะสัจชะพันธุปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นดาว ในฝั่งที่ดีเนี่ยจะเริ่มมาละนะคือดาวมันย้ายไปเรื่อยๆทีละชุดทีละชุดแต่ว่าปีนี้เหมือนดาวอ่ะมันไปกระจุกตัวกันแล้วมันก็ไล่กันไปเป็นกระจุกกระจุกกระจุกใช่ป่ะในปีก่อนๆมันอาจจะดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ทีนึงดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ทีนึงดาวพุธอยู่ตรงนี้ทีนึงใช่ไหมอังคารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็แบบทำให้เรา เวลาเราตีความเนี่ยอังคารมีอยู่ตรงนี้พุธไปอยู่ตรงนี้แต่ปรากฏว่าในช่วงของวันนี้เดือนนี้เนี่ยดาวมันอยู่กระจุกกันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยได้มีหรอกที่ว่ามันจะอยู่อย่างนี้สมมติว่าผมเปิดปฏิทินปี 9นะปีหน้ามาละอ่ะแล้วเราเปิดดูนะว่าในช่วงเวลาสมมุตินะว่า17พฤศจิกาใช่ป่ะแล้วเราก็มาดูเดือนพฤศจิกาดูซิว่าพฤศจิกาทุกปีดาวมันจะมากระจุกกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ป่ะแล้วก็มันก็เป็นวิชาสถิติเนี่ยอ่ะเราก็ลองเปิดนะผมยังไม่เคยเปิดเห็นไหมมันก็จะดาวอาทิตย์มันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าใครมาอยู่ตรงนี้บ้างเห็นไหมดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตมันอยู่ข้างบนนี่ใช่ป่ะเห็นไหมดาวเกตมันอยู่ข้างบนนี่ มันก็มาอยู่ตรงนี้ดาว8ดาว9ดาว7อยู่ที่เดิมดาวศุกร์อยู่ที่เดิมดาวพฤหัสย้ายลงมาละนะดาวอังคารนี่จากตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมดาวแต่ละปีมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันคือดาวอาทิตย์อาทิตย์มันจะสถิตอยู่ที่ตรงเนี้ยทุก1เดือนทุก1เดือนมันก็ไล่ไปเรื่อยๆแต่ดาวที่เหลือเนี่ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเพราะนั้นในปีเนี้ยมันก็ดู67ก็ได้ดู67ก็ได้เนาะมีหมดทุกปีแหละ <laughs> นะดู67นอนดูเดือนพฤศจิกาจิ นี่16พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับอุ้ยถูกหวยด้วยอ่ะ <laughs> นะดาวมันกระจุกอยู่ตรงนี้จริงใช่ไหมก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ ดาวอังคารอยู่นี่ ใช่ไหมครับดาวอังคารก็จะไปอยู่ไกลหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยหน้าตามันคล้ายๆกัน ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์จะอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่ามันเดินทาง1เดือนต่อ1ช่องราศีเหมือนกันแต่พวกดาวอังคารดาวเกตดาวอังคารนั้นจะเดิน45วันดาวเกตจะเดิน60วันเพราะนั้นมันก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปมาเจอกันคนที่จะเจอกันมากที่สุดคือ146 146จะตกแถวๆนี้หมดใช่ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มันเข้าสู่หน้าหนาวไง พอเข้าสู่หน้าหนาวเขาบอกว่าพวกดาวน้ำ ถ้าดาวน้ำ เดินนำ ดาวไฟ นั่นคือฤดูฝน นะครับถ้าดาวน้ำเดินนำพวกดาวไฟดาวอาทิตย์มันคือฤดูฝน แต่ถ้ามันเดินตามมันก็จะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ ถ้าพุธนำจะเป็นฤดูฝนอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ได้ความรู้ด้วยเนาะ ความรู้แบบมั่วๆซั่วๆนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เองเนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหม ฝนมันซาละ ฝนมันซาแต่ว่าฝนมันก็ยังมา เพราะว่ามันอยู่รวมกันเป็นกระจุกใช่ป่ะหมดเถียงฝนยังไม่หยุดตกค่ะอาจารย์ ฝนยังตกอยู่ทุกวันค่ะ เพราะนั่นแหละ นะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของราศีพิจิกใช่ไหมครับก็ถือว่าการงานของคุณดีมีดาวอังคารคือความกล้าความขยันมาก่อนละนะกล้าขยันไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาอยู่นิ่งไม่ติดกับที่นะครับถือว่า3กับ1ดี1เป็นเรื่องของงานประจำอังคารเป็นเรื่องงานอดิเรก1อยู่กับที่อังคารเดินทางเพราะฉะนั้นดีทั้งคู่กลายเป็นคู่ศัตรูกันจะอยู่หรือจะไปก็จัดการให้มันดีนะครับเสร็จแล้วหลังจากวันที่ 28พฤศจิกาดาวศุกร์ก็จะย้ายดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนวินาศไม่สวยไม่รวยอะไรเลยเนาะเพราะว่า ศุกร์เกษตรบดีดันไปตกวินาศย้ายเข้าไปอยู่ในลัคนาเหมือนกันเพราะนั้นศุกร์ก็เป็น สวยแต่สวยแบบประประผุผุพองพังนะครับ28พฤศจิกาจนถึงประมาณ22ธันวาดาวศุกร์เองเป็นประนั่นหมายความว่า ทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักเอ้ย มันทุกข์ได้ไงอ่ะอ๋อมันก็ทุกข์เพราะว่าศุกร์เกษตรบดีมันลงทุนเยอะมันเสียหายไปเยอะนะครับมันเสียหายไปเยอะมันวุ่นวายไปเยอะความรักทุ่มเทให้ไปเยอะมากมายพอมันย้ายเข้ามามันดีแต่ฉันก็ยังอาลัยอาวรณ์ฉันก็ยังคิดถึงโอ้ยไม่น่าจะเป็นอย่างนู้นไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างความรู้สึกของดาวศุกร์ที่เป็นประนะดาวศุกร์อาจจะแปลว่าเงินเข้ามาอาจจะไม่ได้มากมายเงินผิดกฎหมาย ใช่ไหมหรือความรักที่เข้ามาอาจจะเป็นความรักที่ทำให้เกิดความทุกข์เพราะว่าเป็นศุกร์ประ ฉันก็อยากมีเลยเรื่องความรักถ้ามันเป็นสุขประถ้ามันเป็นการเงินที่ไม่ดีใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ถือว่าคุณก็ต้องลองดูแล้วกันว่าศุกร์ตัวเนี้ยมันย้ายเข้ามาดีนะดีกว่าอยู่ศุกร์เกษตรบดีแล้วเป็นวินาศแต่มันศุกร์แล้วเราแก้ความเป็นประของมันได้หรือเปล่าก็เท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่ามันดีแล้วก็ไปในช่วงที่3นั้นก็คือดาวอังคารจากที่อยู่ในเรือนของตนุเนี่ยมันก็ย้ายเข้ากระดุมพระแล้วมันก็เดินไล่ตามตรงนี้ไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินแล้วเป็นอุจจาวิราชด้วยเขาบอกอังคารอยู่ในเรือนของกระดุมพระนั้นหมายความว่ากล้าและขยันที่จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเนาะว่าจ้างรับจ้างทำทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ได้เงินมาแม้ว่าจะอาสาหรือไม่อาสาก็ตามนะครับแล้วมีความเป็นอุจจาวิราชนั้นหมายความว่าเป็นคนที่แบบมีชั้นมีเชิงมีเล่ห์มีเหลี่ยมในการที่จะทำมาหากิน แสดงว่าถ้าสมมุติว่าอังคารเป็นอุจจาวิราชในกระดุมพระทำน้อยอาจจะได้มากมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะหาเงิน นะครับก็ขอให้หาเงินอย่างสุจริตก็แล้วกันถือว่าดาวอังคารนั้นย้ายมาดีเป็นอุจจาวิราชมีดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลเป็นพื้นให้ทำให้เรารู้สึกกล้าเสี่ยงกล้าลุยไปต่างๆนานาย้ายต่อมาก็คือดาวพุธที่ย้ายจากเรือนของวินาศย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของตนุอีกแล้วก็ย้ายทับตัวเองเป็นการพูดการเจรจาอาจจะเสิร์ชรวดเร็ว7ธันวาจนถึงประมาณ26ธันวาประมาณ19วันถ้าจำไม่ผิดเนาะ ประมาณนั้นนะครับถือว่า4ก็ดีแล้วมันมารวมกันเป็น1 4 6การทำสัญญาข้อตกลงซึ่ง1 4ถือว่าเป็นดาวดีแต่6ถือว่าเป็นดาวปะเพราะนั้นจะทำสัญญาข้อตกลงอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหม หรือไม่มี ใช่ป่ะถ้าเราเลือกได้ว่าเฮ้ยศุกร์เป็นปะเราก็เลือกที่จะเสียหายน้อยกว่าหน่อยหนึ่งกำไรมากขึ้นหน่อยหนึ่งหรือไม่ทำสัญญาเลยดีไหมถ้าศุกร์มันเป็นประ เอาศุกร์ทิ้งเอาแต่สัญญาเข้ามาก่อนเอาแต่การงานเข้ามาก่อนเอาแต่การเจรจาค้าขายเข้ามาก่อนแล้วศุกร์ค่อยมันให้มันมาอยู่ทางหลังให้มันเข้ามา ติดเป็นเครดิตไว้อะไรประมาณนี้ได้ปะ คล้ายๆเรื่องของการแบบว่าแลกเปลี่ยนค่าเงินอะไรเงี้ยสมมตินะถ้าเราจะแลกเปลี่ยนค่าเงินใช่ป่ะช่วงนี้ศุกร์ตกทับลัคนาแต่เป็นปะไม่ดีเลยใช่ป่ะเราให้ศุกร์เนี่ยมันเป็นศุกร์ที่ดีขึ้นอาจจะเป็นเนี่ยอาจจะดูเนาะ พูดไปก็อาจจะแบบเกิดไอเดียเนี่ยศุกร์ตอนเนี้ยเข้าทับลัคนามันเป็นปะใช่ป่ะน้อยด้วยค่าไม่ดีเลยเราก็แบบว่าอ่ะ อัตราแลกเปลี่ยนใช่ป่ะเราก็ไปเปลี่ยนเป็นมหาจักรตรงนี้ดิ เราก็รอหลังวันที่ เท่าไหร่26 ธันวาคมเด็ก รอให้ศุกร์มันเป็นมหาจักรก่อนอยู่ในเรือนของกดุมภะใช่ป่ะ เข้าใจอย่างวิธีการคิดวิธีการดูดาวนะครับบางทีก็สอนไปก็ มันก็ขึ้นมาคุณเองอาจจะเอ้ยเข้าใจดวงดาวแล้วว่าอ๋อ มันคือไทม์ไลน์นะที่ผมสอนทุกวันเนี่ยมันคือไทม์ไลน์การรู้จักไทม์ไลน์ของดวงดาวและใช้ไทม์ไลน์ของมันให้เป็นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นศุกร์เป็น หลัก การทำสัญญาข้อตกลงอาจจะเอาแต่ข้อสัญญาตกลงแต่ไปเบิกเงินทีหลัง <laughs> อะไรอย่างนี้ได้ปะ นะไปแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนทีหลังหรือว่าได้มาเป็นเยนเอาไปแลกดอลลาร์ <laughs> หรือได้เป็นดอลลาร์เอาแลกเงินบาทไทยหรือซื้อทองแล้วติดดอยสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกที่ซื้อทองแล้วติดดอยในเดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไรอย่าเพิ่ง day trade อย่าเพิ่งไป cut loss เรารอเดือนหน้า <laughs> ดาวศุกร์จะเข้าสู่ในเรื่องของมหาจักรแล้วอะไรจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเข้าตรุษจีนตรุษจีนคนก็จะซื้อทองมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนดอยตอนนี้ <laughs> อย่าเพิ่งลงจากดอยอยู่ไปก่อนอากาศเย็นๆแบบนี้สบายดีเนาะ <laughs> วันนี้ทำนายแบบว่าสนุกสนุกนะเพราะว่าดาวมันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วนานๆทีก็ เนาะอาจจะมีอารมณ์ร่วมนิดนึงเพราะกูก็ติดดอย <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลเพราะนั้นออกมาเขียวยกแผงนะครับถือว่าดีไปดูดาวเกตมีดาวเกตอยู่ดวงหนึ่งที่ตกอยู่ในเรือนของอลีก็ถือว่าเสียหายอุปสรรคศัตรูที่เกิดขึ้นปั๊บปั๊บทันทีทันใดปั๊บปั๊บทันทีทันใดไม่เข้าใจทำไมอะไรยังไงทำไมมันเกิดขึ้น 0% มันก็เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเกิดแบบ ต้องระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันอะไรไม่คิดว่ามันเกิดมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเป็นดาวเกตเพราะฉะนั้นถือว่าดาวเกตเสียเป็นอรินะครับแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลไปนะครับดาวใหญ่อยู่ในนวางของเขาเอง ไม่มีการย้ายนวางนวางไหนก็อยู่นวางนั้นไปดาวพฤหัสเองอยู่ในเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญจากที่เขาอยู่ในมรณะเดี๋ยวเขาจะย้ายกลับไปมรณะ23 ธันวานะครับศุกร์เป็นพฤหัสเป็นสุภาพความสุขความเจริญแบบผู้ใหญ่มีออร่ามีมหาอุดมีความมนอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเราก็หาผู้ใหญ่เก่าๆมาคอยช่วยเหลือเราหรือใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆในการที่จะทำให้เราเจริญขึ้นถือว่าดาวพฤหัสเองอยู่ในของสุภาดีงามนะครับผู้ใหญ่พ่ออาจจะสนับสนุนเราคนแก่ๆอาจจะสนับสนุนเรามนุษย์ยูตกอยู่ในเรื่องของปัตตนินวางของเขาก็อยู่ในเรื่องของปัตตนิเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเราอาจจะไม่มีคู่ครองเราก็ไม่มีคู่ครองหรือว่าเราอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของของเก่าของแก่ของที่มีคุณค่าหรือของแบบว่าต่างแดนนะครับติดต่อต่างประเทศเราก็ติดต่อต่อไป เนาะคู่ครองและหุ้นส่วนคือเรื่องปัตตนิของเราถือว่าเราอาจจะวางแผนในการที่จะ go inter หรือว่าติดต่อต่างประเทศหรือว่ามีงานใหญ่ที่เราต้องการอย่างเงี้ยเราก็ทำไปถือว่าโอเค05ก็คือผู้ใหญ่เก่าๆผู้ใหญ่แก่ๆนะครับ78อยู่ในเรือนของพันธุ8อยู่ในเรือนของพันธุมีนวางอยู่ในเรือนของปุตตะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารและการเดินทางท่องเที่ยวนะครับราหู เป็นพันธุใช่ไหมครับ7คือดาวเสาร์ดาวเสาร์อยู่ในเรื่องของพันธุวุ่นวายเกี่ยวกับแม่การแบกรับสิ่งต่างๆในบ้านของเราแล้วเข้ามาเป็นปัตตานิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับก็ถือว่าเราเองอาจจะขวนขวายหาความร่ำรวยขวนขวายหารากฐานความมั่นคงต่างๆนานามีการดูแลแม่ได้ไหมดูแลภรรยาหาภรรยาเพิ่ม <laughs> ได้หมดนะเพราะฉะนั้นถือว่า7805ดีหมดเลย เพราะนั้นโอ้โห เขียวยกแผงเหลือเกตดวงเดียวนะครับแต่เกตดวงเดียวทำลายปราสาทได้ทั้งปราสาทนะ คุณมีปราสาทที่สวยงามมี1มี3มี4มี6เนาะมี7มีอะไรมี8มี0มี5ไล่ขึ้นมาเป็นปราสาทแต่เจอเกตดวงเดียวทำลายรากฐานปราสาทเจ๊งหมดได้นะครับ เพราะนั้นต้องระวังอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอะไรที่แบบว่ามันมีความรู้สึกของเซนส์ของเราเองอะที่ว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งมาแปลกละไอ้นี่แม่งคืออุปสรรคละนะครับ จดจำตรงนี้เอาไว้นะครับอ่ะ ไพ่นะครับผมการงานเมื่อกี้ผมน่าจะพูดผิดนะตัวนี้เพราะไพ่ของตัวนี้เขาจะเรียงผิดไม่ใช่เรียงผิดเขาจะเรียงในรูปแบบของเขาตัวนี้คือ The Justice นะครับถ้าเมื่อกี้ลัคนาไหนใบแรกน่าจะเป็นลัคนาเมื่อกี้ ลัคนาอะไรวะ ลัคนาเมฆนะใบแรกก็คือ Justice เหมือนกันนะครับก็ ใช่ป่าวะหรือว่าเป็นลัคนาเมษไอ้ลัคนา กันนะไม่กันก็นั่นแหละตัวนี้ต้องเป็น Justice นะครับ Justice ก็แปลว่า เพราะว่าเบอร์8ปกติมันไม่ใช่ Justice เนาะมันเป็น Chariot ใช่ไหมครับเอ้ยมันเป็น Chariot อันนี้มันกลายเป็น Justice นะครับก็คือการชั่งตวงวัดนะการที่จะพิจารณาว่าเรื่องของการงานเราเป็นอย่างไรนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ การเงินเราบอกเป็น6เหรียญเนาะอาจจะมีเรื่องของการแบ่งแยกเรื่องของการเงินมีการบริจาคมีเรื่องของการที่จะจัดการเรื่องของการเงินให้ดีนะครับประมาณนี้เนาะก็มาจากดาวศุกร์ตกอยู่ในตัวเราอะนะครับแล้วก็เรื่องของความรักเราบอกโอ้โหศุกร์ทับลัคนาเป็นปลา <laughs> เอาไหมอะนะความรักมี1เหรียญเขามี1ถ้วยเข้ามาที่จะต้องจัดการสิ่งต่างๆเรื่องของความรักเข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเราบอกว่าเป็นอันนี้เป็น Strength เนี่ยเบอร์11ของเขาดันเป็น Strength ก็อดทนต่อเรื่องของสุขภาพทีนี้ดาวเขาไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็มีดาวเกตดวงเดียวนะครับก็ในเรื่องของสุขภาพก็เราทำอย่างไรทำไปทำดีแล้วทำไปโรคเก่าๆก็อดทนต่อไปนะครับแล้วสิ่งที่คุณปรารถนานั้นคือราชาแห่งถ้วยนะครับเราก็ปรารถนาที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ที่แบบต้องรับผิดชอบสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เลยอยากรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราแต่บางทีมันก็อาจจะรับผิดชอบไม่ได้ใช่ป่ะ ก็รับผิดชอบเท่าที่ทำเป็นทำได้ก็แล้วกันนะครับบางสิ่งบางอย่างมันนอกเหนือความควบคุมของเราเราก็ปรารถนาที่จะให้โลกสวยงามนะโอเคนี่คือลัคนาราศีพิจิก Anubis ครับสวัสดีครับ